All I see is signs, all I see is dollar signs.
สวัสดีครับผมพบกับผมกับรายการ Run Game T.V นะครับ ก็แป๊บนึงก็พบกับผมกับ mod GTA San Andreas กันนะครับ ก็วันนี้ครับเป็น mod pack ครับแพ็ค GTA V 2ครับก็ โอเคก็ GTA V 2นะครับก็ โอเคก็จะมารีวิวกันเลยครับ ก็ ใครอยากได้ mod นี้เดี๋ยวแจกเลยนะเดี๋ยวแจกด้วยครับ และอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปหรือ mod ต่อไปนะครับ ที่จะมีกำลังใจหาครับ โอเคก็ฝากด้วย โอเคก็มาดูเรื่องรถกันก่อนเลย โอเครถ นะครับรถที่ผมนำเสนอนะครับ ก็อยากจะนำเสนออยู่นะ แต่เพิ่นว่าไม่ค่อยมีเวลานำเสนอนั่นก็คือ รถคันนี้เปิดประทุนนะครับที่หาแล้วในเกมไม่มีครับ ลงสดๆครับรถเยอะอยู่นะครับรถเยอะอยู่ ก็นะครับรถเยอะอยู่นะครับ ถ้าใครแบบต้องการแบบ mod รถด้วยแล้วก็ skin แบบเท่ๆด้วยก็ mod นี้กันเลย โอเค แล้วก็ mod backdoor ครับแล้วคือเราฟิลแบบเท่ๆครับเป็น mod pack ยังไงก็ต้องเป็น mod pack อยู่แล้วนะครับ ก็ อย่าลืมกระทืบไลค์นะครับ ต้องพูดไว้ก่อนเลยนะ เพราะว่า นะครับ โปรเจกต์นี้ก็กว่าจะทำมาได้ก็นานพอสมควร โอเค jetpack อยู่ไหนวะ โอเคครับ ก็จะมา โอเค ก็มารีวิวรถกันเลยครับ โอเค อยู่ในสนาม โอเค รถ แล้วรถที่คิดว่าลงน่าจะเป็นรถคันนี้ครับ โอเค ไป ก็ แรงอยู่ครับ โอเค เป็นแบบ Honda เปล่าวะ ไม่รู้ครับ ก็เขาลงมาก็ลงไปครับ เครดิตเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปแน่ๆครับ เพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอเค ดูความแรงกันว่ามันจะไปขนาดไหน เฮ้ย โอ้ย ก็ยังพอไหวอยู่ครับ ก็ยังไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่นะครับ มีรถอะไรสนุกสนุกให้รีวิวกันอีก โอเค รถคันนี้ก็น่าจะเป็นรถหุ้มเกราะนะครับ เป็นของ GTA V ด้วยนะ เป็นรถหุ้มเกราะ โอเค ก็ แต่ใน GTA San มันไม่หุ้มเกราะนะครับ บอกไว้ก่อนเลยมันไม่หุ้มนะ ใครที่คิดว่าจะหุ้มก็ไม่หุ้มนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่สกรีนลงทับนะครับ โอเค เสียงนี่มันก็มาจากรถคันเก่าแน่เลย นะครับ โอเค โอเค แต่ mod drift ก็ใครอยากได้แบบ drift แล้วแบบไม่ drift แล้วฝืดๆนะครับ ถ้า drift แล้วไม่ฝืดมันจะเป็นแบบนี้ครับอันเนี้ย โอเค อันนี้ผมลง mod ด้วยนะครับ ก็ mod drift นี่ผมหาไม่ได้ครับผมเจอคนอังกฤษนะ แต่ผมจำไม่ได้แล้วด้วยว่าคลิปอะไรนะครับ ก็ยาวๆครับรถคันนี้ โอเค ก็ skin ตัวนี้ครับไม่ต้องห่วงครับ มันเป็น skin ตัวละครธรรมดาแล้วครับ แต่ผมเอามาเป็นเพราะว่าเท่แล้วจะมารีวิว skin ตัวนี้ ทั้งชุดด้วยนะครับ โอเคเพราะมันเท่ไง แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ครับ โอเค รถคันนี้ดีกว่านะครับ รถซุปเปอร์คาร์คันหนึ่งที่ผมว่าน่าจะเท่เท่ครับ เท่อยู่นะ โอเคดูจากไฟหน้ารถ โอเค ก็ถือว่าสวยครับ สวยงามอลังการสุดๆ โอเค เราก็เดินไกลกว่ารถอีก โอเคก็อันหนึ่งคลิปใกล้จบยังไม่จบอีกนานนะ ก็ เอ้ยแป๊บนึงเมื่อกี้เห็นอะไรก็ไม่รู้ครับ โอ้ย เอ้ย มันมีนั่นด้วยดีว่า โอเค เดี๋ยวพอใกล้จะจบเดี๋ยวจะพาไปดูสนาม drift ครับที่ mod นี้มีกันเลยนะครับ เอ้ย อาจจะมีหรือเปล่าไม่รู้ว่าเขาคงไม่ได้ลงมาหรอกนะครับ โอเค เดี๋ยวดูรถ เฮ้ย เย่นะครับ เฮ้ย เย่ นั่นเป็นรถมอเตอร์ไซค์คันแรกที่ผมเพิ่งเห็นนะ แต่สีมันน่าจะ ลงทับกับมอเตอร์ไซค์คันไหนนี่แหละครับ น่าจะถ้าไม่มอเตอร์ไซค์ก็ลงทับกับรถนะครับ โอเคก็ถือว่าสนุกครับ โอเคโอ้ยโอเค โอ้ยเย่ ก่อนนับเช้าแล้วมอไซค์อยู่ไหน โอเค ไปมารีวิวรถคันต่อไปครับ เราจะรีวิว เอ้ย เอ้ย อ๋อ มันเป็นสีอยู่แล้ว อ๋อ มีอะไร อุ้ย โดนใจสุดๆ โอเค ก็ เงา เอ้ย กราฟิกที่ผมว่าสวยนะ เอ้ย แล้วสีรถด้วยมันจะเงากว่าเดิม โอเค เดี๋ยวไปนึง มันจะเงากว่าเดิม แต่ ไอ้สีรถเงานะ แต่เงาของเรานี่แม่งมีแต่ตัว โอเค ไปรีวิว mod กันต่อไปนะครับ เฮ้ย โอ้โห ถูกใจสุดๆ โอเคครับ ก็ พื้นที่ก็เต็มแล้วก็ถูกใจสุดๆนะครับ เดี๋ยวถูกใจสุดๆกับ mod คันรถคันนี้ครับ นะครับ โอเค ก็ จะจบคลิปแล้วนะครับ เพราะว่ารีวิว mod มาเยอะแหละ โอเค รีวิวกันมาเยอะอย่าง โอเค ก็พอเยอะอยู่ก็ สวัสดีครับ ก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ